อะไรวะ
ลงมานางเอกลงมาสะบัดผม
บอกแล้วก็เธอที่แรกที่สุดในม.4 เอาไปตามก็เผื่อดูไว้กายอะอยู่ด้วยน่ะดูไว้กายอะไปดิ แล้วมาเจอทักทายกล้องหน่อย
อาจารย์ไปเลยอาจารย์ทำไป
ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว
เขาไปเป็นห้องบ้านหรือว่าไปเลย
ไปเลยได้ไงอยู่ตั้งนครนายกไป
ไปไหว้
หลวงพ่อศรีอยู่นี่หลวงพ่อศรีอยู่นี่ไม่อยู่วัด
ไหนไหนหลวงพ่อศรี
เนี่ย
จริงเหรอ แล้วเราจะขึ้นก่อนเลยเหรอ
ไปเถอะไปเถอะเดี๋ยวคนตีเยอะอุ้ยไอ้ตอง ตองสีเดียวเนี่ยตอง
ตองสดไปเปล่า
ที่ไหนอะทำไมเขาให้แต่งชุดนักเรียนทำไมแต่งอย่างนี้วะ
ดีนี่เขาให้มาเนี่ย แอบขึ้นมาปะเนี่ย
ไม่ได้แอบ
เฮ้ยทำไมใส่ชุดนี้เขาบอกอยู่ให้ใส่ชุดนักเรียนทุกคน
กูคิดว่าเหมือนกับโรงเรียนเก่าไงกูไม่ได้ฟังตรงนั้น
มึงเปลี่ยนโรงเรียนแล้วมึงรู้ยังไง
ทำตัวเด่นให้พลอยดู ที่ไหนได้ไอ้สถุนแต่ง
ขอ หลวงพ่ออะไรนะ บอกให้พลอยรักเหรอแล้วมึงรู้ได้ไง ไอ้มา
มิวสิกวิดีโอนี่ ไปถ่ายมิกกี้อ่ะมิกกี้หล่อ
โอ้ถ่ายแต่โก้
เอานะครับเราขอสัมภาษณ์นักเรียนที่ดีเด่น
อย่าเลยเปลืองแบต
เปลืองแบตจ้ะ
แล้วมาที่นี่คุณรู้สึกยังไงบ้างครับรู้สึกยังไงบ้างครับ
รู้สึกว่าดีมากเลยครับที่ได้เกรด4ทุกวิชาครับ
อ๋อ
ล้างกันเลย
โอเค
เฮ้ยเราดูเป็นจุดๆเลย
เด็ก
สวัสดีค่ะ Dek-Wit On TourEp เย้ ตอนนี้เรามาอยู่ในพิพิธภัณฑ์อะไรก็ไม่รู้แต่เรากำลังจะขึ้นชั้น3ค่ะซึ่งไม่มีคนขึ้นเลย มีแต่มีน้อยมาก เฮ้ยนึงครับ ขึ้นอยู่ชั้น3แล้วนะคะ จะสังเกตได้ว่าเลยค่ะชั้นนี้ ไม่ค่อยมีนักเรียนขึ้นมาเลย เราไม่ได้เอาใบนั้นจาวมาปะ
ไม่ได้เอามา
เดินดูรอบๆค่ะ
พาชมเลยครับ
พาชมอุ้ยแอร์ โอ้โหเย็นมากเลยค่ะ
<laughs> อ่ะเล่าดี
อายก็ น้ำมนต์น้ำมนต์ตรงนี้น้ำมนต์ เร็วว่ะ เร็วว่ะ
หยิบขึ้นมาได้ค่ะดี
วันหล่อไม่ได้พี่สาวนี่มีภาพจำลองขึ้นมานะคะนี่คือ ภาพค่ะ นี่คือผักเวียนในร้อยจะมารอยค่ะ ผู้รู้ไม่จริงเรียกว่าผู้รู้ไม่จริง
ไอ้นี่มันคืออะไรอ่ะตัวอะไรอ่ะ
นี่คือนะคะเป็นของ
มันเป็นรางวัลแต่ว่า อ๋อนี่มันรู้จักคำว่าหัวเสือ
หนาวนี่นะคะนี่คือตู้ของสอนนะคะ
มันเขียนแล้วโลกจะไปค้าต่อได้ไงล่ะคะ
เข็มมาเอาฟังวิทยากรมาเป็นให้ใช้น้ำค่ะ ไปข้างกัน ไม่ใช่เด็ดขาดตรงไหนอะคะ
ตอนนี้คือโต๊ะอะไรอะคะ
โต๊ะทำมา
นี่คบกันไปเป็นยังไงบ้าง
ตั้งแต่สมัย
คบกันนานยังครับไปข้างล่างกันดีกว่า คนเริ่มเยอะแล้ว
ตะเบะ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 ด้วย โอ้โห
1 2 3เลิกเลิกออกมาเร็ว ออกมาเร็ว
โอ้ย
ไอ้เพื่อนมัน ไปไหน ไปเถอะเพื่อน ไป
เฮ้ยเขาขึ้นรถกันหมดแล้ว
ไปดีกว่าคนน้อยละ
ไม่ขึ้นเลย ไปยังอ่ะ
เดี๋ยวเราจะยิงปืนให้จาดูเอง เอาจริงป่ะเนี่ย
กล้าเปล่าถ่ายหนังอยู่
ไม่เอาไม่กล้า การเลยโอกาสสุดท้ายมันจบแล้ว
ไปขึ้นรถแล้วไหม
เราจะขึ้นรถแล้วค่ะ
พี่ถ่ายกันในทหาร
จ้าเลย อะไร
กินข้าวอร่อยไหมครับ
อร่อยไม่อร่อยอ่ะไม่อร่อยอ่ะไม่เห็นหน้าจ้า
แหม
จ้าถ่ายหมูกิโนอิชิหน่อยดิไม่ถ่ายงอนแล้วนะ
หรอ
ตามสบาย
งอนนะงอนนะจริงๆคืนนี้ไม่ไปหานะคืนนี้ไม่ไปหาจริงนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
คืนนี้ไม่ถ่ายทุกคนสิ
เขาพูดกับเมย์เลยเขาบอกใครพี่จ้าอย่าถ่ายเขาชื่อใครไม่รู้กูเลยพี่แคท
บ้าเนี่ยกินข้าวยังถ่าย
ทำไมอ่ะ
เรามีพิธีกรใหม่แล้ว
ใครอ่ะ
ถ่ายอะไรทั้งหนาเนี่ย
ไม่ควรอาจารย์นะ
วิดีโอมีใครตัดเล็บมาเนี่ย เล็บฉีก
เอปกติเอก็ใช้ฟัน
ป้าวันเริ่มยิ้มหน่อย
เจมายัง
ยังมาถอยข้างล่าง
นี่ถ่ายพี่บ้างหรือยังเนี่ย
บันทึกนะครับ
ตำบลสาริกาอำเภอเมืองจังหวัดนครนายก
แล้วก็คนที่สอง
เรื่องที่จะเล่านี้เป็นเรื่องกำเนิดพระพิฆเนศนะครับนักเรียนอยากฟังทราบ
อารมณ์ไม่ดีตอนนี้ยังเพิ่งถ่าย
พระพิฆเนศเป็นยังไงนะครับ
มันเล่น
ก็คือว่าพระพิฆเนศเนี่ยเป็นมหาเทพฮินดูที่มีผู้เคารพสักการะนับถือมากและสูงบางคราวก็ถือจักร
ลูกผมน้อยมาก
สังคทาและดอกบัว
โอ้ยข้างหลังมืดเต๋อเลยอ่ะ
พระพิฆเนศนะครับ
เฮ้ยตากล้องเหรอ นี่นะคะเราก็ถึงคนเรามาถึงเขื่อนขุนด่านปราการชนเลยนะคะเห็นไหมคะเห็นไหมคะโอ้โห บรรยากาศนี่ไม่บอกว่า เห็นไหมคะอันนี้ประการชนนะนี่นะคะ นี่นะคะ
อุ้ยสวยมากเลยอะวิวอะ
เห็นไหมคะยิ่งเฉพาะนางเอกตรงกลางนี่สวยไป
แล้ว
จะแอบถ่ายดิวะ
ห้องฟังให้รอบๆกันแล้ว
อันนี้เขาเรียกถ่ายรูปรวมครับ อาจารย์ทศพร
สวัสดีครับสุดหล่อขณะนี้ที่ ขุนด่านประการชนนะครับ
ซูม
โรงเรียนพยัคฆ์ นักเรียนชั้นระดับมัธยมศึกษาปีที่ 4จำนวนประมาณ 3,200
3,200 ค่ะแล้วเราก็กลับเข้ามาสู่รายการของเราเหมือนเดิมนะคะภาพวิวทิวทัศน์โดยทั่วไปแล้วนะคะจะแบบโอ้โหดูแล้วเลิศมากเลยค่ะดูค่ะเดิน
เราเลิศมาก
ดูเลิศค่ะ
กว้างใหญ่ไพศาลมากนะครับ ภูมิใจนักหนามิกกี้เอ๋ย
ตายอย่างสูงส่ง ตายอย่างสูงส่งมีเกียรติ คนมีเกียรติ
มีเกียรติเนี่ยตายบนเขื่อน อะไรมันสูงเหรอ
อากาศ
มันใหญ่จริงนะมันไม่จะที่แพ็กอะ
ฉันยุ่งยังไงบอกไว้ว่าฉันยินดีเคลียร์ได้เลยถ้ามีเธอโทรมา
มันถ่ายเวลาจอไม่ใหญ่
ฉันก็ความโทรไปบอกรักก็สามเวลา ไม่ให้เธอต้องรอฉันข้างเดียว ไม่นึกว่า ก็มันชื่นใจ